จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ป้าจ๋าเฮาสิพาไปเบิ่งสามพ่อลูกเพิ่นกำลังตัดอ้อยมัดอ้อยอยู่จ้า มื้อนี้เพิ่นพากันไปแต่เช้าเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านซ้ายเขาแล้วก็สิไปนำก้นเด้อค่ะ ป้าจ๋าไปเบิ่งเด้อค่ะ ไปจ้า แม่บ้านสิพาย่างไปเบิ่งป่าอ้อยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สามพ่อลูกเพิ่นกำลังพากันตัดอยู่จ้า บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนายามมื้อเช้าจ้า แดดก็ขึ้นแต่เช้าแท้เนาะมื้อนี้เนาะ พอดีมื้อนี้วันศุกร์จ้า เด็กน้อย คุณครูเพิ่นไปอบรมจ้า ก็เลยเด็กน้อยก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน โอ้จ้า ป่าอ้อย โอ้ น้ำบกลงหลายแล้วตอน ป๊าด น้ำคือสีงามแท้ โอ้ ได้จักมัดแล้ว โอ้ เอา ป๊าด ตัดได้สุดแล้วตอน แผนกมัด คนละแผนกเด้อค่ะ มื้อวานแม่มาสางไว้ แล้วก็พ่อเป็นผู้ตัดจ้ะนี่ วันนี้ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนก็เลยมาซอยพ่อซอยแม่จ้ะนี่ พอดี มันเอาๆ จ้ะ ปลูกก็สิได้เกิดเร็ว เอาเหลือสามแถวหนึ่งต้น เหลือสามคู่หนึ่งต้น สามร่อง ไฮ่หนึ่งพอดีละพัน พันอ้อยไฮ่หนึ่ง
ครับ
ค่าแรงจักบาทนี่ค่าแรง 2 บาทติ
100
<laughs> ค่าแรงปลูกอ้อย 100
ว้า เรือมัดสาม
เว้ย คักแต่ว่า <laughs> คือว่า 100 เหมือน
มาดิ้งมัด
แต่พอ 10 มัดไปนี่มาแต่เช้าๆ
เก็บใบอ้อยใส่ห่อ
ติ แอวยาวๆ คือได้นั่งเซาเมียแล้วเนาะบัด <laughs> แอวยาวๆ ได้นั่งเซาเมียแล้ว
หิวข้าวแม่
ฮะ
ท้องว่ะ
หิวข้าว หิวข้าวก็ไปกินตั๊ว หิวข้าวก็ได้ ไปเบิ่งพ่อดูได้จักมัดแล้ว พ่อ 150 บ่วะ โอ้ มื้อนั้นพ่อตัดได้ 80 มื้อวาน 50
โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งดู
โอ้ย ครับ
เฮ็ดใส่หม้อมัน อันนี้ดีเด้ล่ะ คือกู้เขา ได้จักไร่นี่พ่อใหญ่ ได้จักไร่นี่ เฮาตัดไปนี่ ไปปลูก โอ้ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาแต่เช้าบ่เช้าจ้า จะได้เอาหัวโคมมาแยง ยามเว็นเฮ็ดบ่ได้ แดดคักแดดแน่ ได้เฮ็ดงานยามคืนเอา <laughs> ยามแดดออกคนกันเซามีแฮงนอนเว็นติ แดดหลายก็สิตาย ได้เฮ็ดยามคืนเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าหิวข้าวว่าซั่น <laughs> ขึ้นไปปั้นกินข้าวเทิงเถียงแล้ว <laughs> เด็กน้อยพากันมาเฮ็ดแต่เช้าพู้นค่ะ พากันหิวข้าว พากันขึ้นเถียงแล้วจ้านี่ ว่าหิวข้าวพะนะ กองทัพเดินด้วยท้องติ ไฮ่นี่ก็ประมาณบ่พองานเด้อจ้า ไฮ่นี่ ก็ตัดได้แล้ว 100 กว่ามัดนี่ล่ะจ้า 170 มัด ปีกายพากันใส่ข้าวค่ะนี่ ไฮ่นี่ ก็มาลองใส่อ้อยเบิ่งจ้า ถ้าแม่นขายข้าวก็บ่ได้พอน้อยดอก แต่ว่าถ้าแม่นตัดอ้อยนี่ก็สิได้ 6-7 ตันนี่ล่ะจ้า ไฮ่นี่ แต่ว่าปีนี้พวกเราปลูกเอาพันธุ์ก่อนจ้ะนี่ ไฮ่นี่ ปีหน้าพู้นหลังก็สิได้ตัดขายพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้ขยายพันธุ์ก่อนค่ะ จ้า บัดนี้พวกเราก็ได้ตัดได้มัดแล้วแล้วเด้อค่ะ อ้อย เพราะว่าบ่กองไว้จ้า หมู่นั้นตัดก่อนก็เลยกองไว้จ้า กองเอาใบปกไว้ ย้านมันแห้งจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหมู่นี้ตัดใหม่ๆนี่ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้ปลูกแล้วค่ะนี่ ก็เลยบ่พากันกองไว้เด้อจ้านี่ มื้อสองมื้อคือสิบ่แห้งดอกติจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ่อบ้านตัดมื้อเช้าสิแม่นได้ 40 กว่ามัดจ้า แต่เบิ่งเด้อจ้า อ้อยอยู่นี่ 180 มัดพอดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง 185 มัด พวกเราสิปลูกได้ประมาณจักไร่จ้า จะรอลุ้นเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิได้พากันขึ้นเถียงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้พวกเฮาก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า จ้า คลิปนี้พวกเฮาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า พวกเฮาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นการให้เฮามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆจ้า เฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะ มื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย